สวัสดีครับ ในคลิปนี้ครับเราจะมาแนะนำครับเป็นระบบ POS นะครับ ระบบขายหน้าร้านครับ พร้อมระบบไปรษณีย์ของเอกชนนะครับ โดยที่ไปรษณีย์เนี่ยมีทั้งของเอกชน แล้วก็มีของปนครับไปรษณีย์ไทยด้วยนะครับ ก็เหมาะสำหรับคนที่เอาไปเปิดร้านเองนะครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการใช้งานระบบกันเลยดีกว่า โดยที่ระบบเนี่ยจะมีการแจ้งเตือนการซื้อการขายเนี่ยผ่าน Telegram ด้วยนะครับ ถ้าเราขายของออกจากร้านไปเนี่ยก็จะมีแจ้งเตือนไปที่ Telegram แบบ Real Time นะครับสำหรับคนที่ต้องการมีการแจ้งเตือนนะครับ จะไม่แจ้งเตือนหรือจะแจ้งเตือนก็ได้ครับก็แล้วแต่จะตั้งค่าใช้งานนะครับ แล้วก็สามารถพิมพ์บิลได้นะครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการใช้งานเลยดีกว่าอย่างแรกเลยนะเราก็เข้าสู่ระบบก่อนครับ พอเข้าแอดมินมาเนี่ยก็จะเป็น dashboard นะครับ ตอนนี้ไม่มีรายการอะไรทั้งนั้นนะครับ ก็จะว่างเปล่า ต่อมานะครับ ก็จะมีจัดการพนักงานครับ เราสามารถตั้งค่าพนักงานได้นะครับ เช่นผมตั้งไว้หนึ่งคนนะครับ เราก็สามารถเพิ่มได้ครับ ว่าจะมีพนักงานคนไหนครับมาทำถ้าเราล็อกอินพนักงานคนไหนเนี่ยตรงใบเสร็จนะครับ มันก็จะเป็นของพนักงานคนนั้นนะครับ ที่ขึ้นมาต่อมาครับมาจัดการสินค้าครับเดี๋ยวผมมาเพิ่มสินค้า เช่น ใส่รหัสสินค้าไปครับ เช่น 001สมมติว่ายิงบาร์โค้ดไปครับ มีแบบบาร์โค้ดได้ด้วยสมมติว่าสินค้าเป็นน้ำเปล่า เป็นอันนี้แล้วกัน เป็นกล่องแล้วกัน กล่องขนาดเล็ก ต้นทุนคือ 8 บาท ขาย 10 บาท ได้กำไร 2 บาทนะครับ สต็อกมีประมาณ 5,000 ชิ้นนะครับ กดบันทึกเข้าไปนี่มาก็เข้าเรียบร้อยแล้ว ตรงนี้ก็สามารถเพิ่มลดแก้ไขได้นะครับเราคงไม่ได้เพิ่มแก้ไขกันบ่อยๆอยู่แล้วนะสต็อกเราก็ใส่ไปสักล้านชิ้นเลยก็ได้ ต่อมารหัสไปรษณีย์อันนี้ใส่ไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ รหัสไปรษณีย์เราสามารถเพิ่มเอาเองก็ได้นะครับ หรือว่าจะแก้ไขก็ได้ เพราะว่าต่อไปมันอาจจะมีการเพิ่มลบแก้ไขได้ครับในอนาคตนะครับ พวกรหัสไปรษณีย์ต่อมาครับประเภทขนส่งครับ ตรงนี้ก็จะมีเคอรี่ มีไปรษณีย์ไทย มีแฟลชนะครับสมมติว่าเราเพิ่มประเภทขนส่งมาอีกครับ เช่นมีแบบสมมติว่าเป็น XXX Express อย่างเงี้ยครับเราก็ตั้งขึ้นมาครับ เพิ่มประเภทขนส่งได้ ต่อมาครับ อัตราการขนส่ง เราสามารถเพิ่มอัตราขนส่งได้ครับ ก็คือเลือกไปที่ประเภทขนส่งก่อน เช่นเลือก AX Express นะครับ น้ำหนักตั้งแต่1จนถึง 1,000 กรัม ก็คือตั้งแต่1 กรัมจนถึง1 กิโลเนี่ย ค่าขนส่ง 50 บาท นี่ครับ เรามาตั้งเอาเองได้นะครับ โดยการตั้งค่าขนส่งเนี่ย มันก็จะแยกกันครับ ขนส่งใครขนส่งมันนะครับ เพราะว่าผมเพิ่มไปอีกนะสมมติ AX Express นะสมมติว่าตั้งแต่ 1,001จนถึง 2,000นะครับ ก็คือต่อจากเมื่อกี้แหละ ค่าส่งเป็น 65 บาท เราก็สามารถมาเพิ่มลบแก้ไขเองได้ จะมาลบแก้ไขเองได้นะครับ แบบตรงนี้เลยเนี่ยง่ายๆ ต่อมาเนี่ยก็จะเป็นรายงานสรุป นะแล้วก็ตั้งค่าระบบ ตรงตั้งค่าระบบเนี่ยก็จะมีตั้งค่าชื่อร้านที่อยู่ร้านเบอร์โทรศัพท์ นะแล้วก็ตั้งค่าใบเสร็จ นะ แล้วก็จะมีตั้งค่า Telegram นะครับถ้าต้องการนะถ้าไม่ต้องการก็ไม่ต้องตั้งก็ได้ครับ ต่อมาเนี่ยก็เป็นหน้าขายสินค้าแหละ สมมติว่า ขาย น้ำเปล่าไปใช่ไหมครับ001เขียนมาก็จะขึ้นแล้วว่าไม่ใช่น้ำเปล่ากล่องกล่อง ก็กดเพิ่มไปครับค้นหาสินค้าแล้วกดเพิ่ม เราก็สามารถเพิ่มจำนวนจากตรงนี้ได้ เสร็จแล้วนะยอดรวมเท่าไหร่สมมติว่าสองกล่อง20 บาทใช่ไหมครับก็จ่ายพอดีก็คือกดตรงนี้ สมมติว่าเขาจ่าย50 บาทก็ทอน30 บาทตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วกดบันทึกการขายครับ เสร็จแล้ว ถ้าเราต่อ Telegram ไว้มันจะขึ้นมาครับ ว่ามีราคามีสินค้าที่ซื้อไปแบบนี้นะครับขึ้นมา เสร็จแล้วก็กดพิมพ์ใบเสร็จครับ นี่ก็จะพิมพ์ใบเสร็จมา ก็ชื่อร้านอะไรเนี่ยบนหัวอันน่ะก็เราก็ไปเปลี่ยนเอาเองได้ครับที่ตั้งค่า ถ้าเป็นเครื่องปริ้นแบบ80 เซนนะครับก็จะเป็นแบบนี้ เรียบร้อยแล้ว สมมติว่าผมซื้อสองอย่างแล้วกันเมื่อกี้ผมเข้าไปเพิ่มสินค้ามานะสมมติว่ามีกล่องหนึ่งอันนะครับแล้วก็มีกล่องอีกอันหนึ่งครับก็มีกล่องขนาดเล็ก แล้วก็มีกล่องขนาดกลางครับอย่างละหนึ่งกล่อง โอเคนะครับสมมติว่าจ่ายไป ทั้งหมด100 บาททอน70ใช่ไหมครับ กดบันทึกการขาย สมมติว่ามีสองชิ้นเห็นไหม Telegram ก็จะขึ้นมาแบบนี้ครับ ขายชิ้นแรกชิ้นที่หนึ่งขายชิ้นที่สองแบบนี้ แล้วตรงบิลเป็นยังไงครับมาดูที่ตรงบิล ตรงบิลก็จะเป็นแบบนี้ครับ มีราคานี้เลย แบบนี้เลยง่ายๆนะต่อมาขนส่ง นะระบบขนส่งครับระบบขนส่งเนี่ยเราต้องเลือก ครั้งละอย่างใดอย่างหนึ่งนะ เช่นเราเลือก เราที่ทำไป A Express ถูกไหมครับ เราต้องเลือกก่อนครับว่าเป็นขนส่งแบบอันไหน สมมติว่ากดเพิ่มพัสดุไป นะครับเลขพัสดุนะครับสมมติว่าใส่ไป น้ำหนักสมมติว่า500ถ้า500เนี่ยก็อยู่ในช่วง น้ำหนักนั้นถูกไหมครับ ก็จะขึ้นมาเลยว่า50 บาทมี50 บาท ชื่อผู้รับ สวยชื่อ G แล้วกันนะครับ รหัสไปรษณีย์ก็ใส่ไปครับ 21110อย่างเงี้ยก็ขึ้นมาเลย เห็นไหมครับ แล้วก็กดเพิ่มอีกคนหนึ่ง คนที่สอง 9999น้ำหนักสมมติว่า1,250เห็นไหมก็ขึ้น65 บาท รวมแล้วได้115 บาท เห็นไหมครับสมมติชื่อผู้รับ ชื่อ B แล้วกันอ่ะ รหัสไปรษณีย์ก็ 1210250นี่ครับ ขึ้นมาเรียบร้อยแล้ว เสร็จแล้วกดบันทึกการส่งครับสมมติว่าอ่ะจะลืมเงิน สมมติว่าจ่ายไป500กดบันทึกการส่งของครับ ตรง Telegram ก็จะได้ขึ้นมาครับนี่ตรงนี้ครับ ว่ามีออเดอร์ขนส่งอ่ะ2ชิ้นน้ำหนักรวมเท่าไหร่ ยอดรวมกี่บาทนะครับขึ้นมาตรงนี้ เสร็จแล้วกดพิมพ์ใบเสร็จครับ เห็นไหมครับว่าตอนพิมพ์ใบเสร็จเขาจะขึ้นแยกมาเลยครับว่า คนแรก คนที่สองนะครับ ก็สามารถพิมพ์ใบเสร็จการขนส่งอ่ะพร้อมๆกันได้หลายชิ้นพร้อมๆกันได้เลยนะครับ มาหน้า report นะครับ หน้า report อาจจะมีสรุปอาจจะมีสรุปครับสรุปการขายทั้งหมดเลยนะทั้งขายสินค้าธรรมดาแล้วก็ขายที่เป็นขนส่งนะครับ สินค้าธรรมดาก็จะขึ้นเป็นเซลล์นะครับ ถ้าเป็นขนส่งก็จะไปขึ้นเป็น ship นะจะขึ้นมาแบบนี้สามารถดูได้ว่าขายอะไรบ้างครับสมมติว่าการขายมันผิดพลาดนะครับ เราก็อาจจะยกเลิกได้นะครับ ยกเลิกได้ แต่ก็ไม่ควรเท่าไหร่นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยมีการส่งไปที่ Telegram ได้ครับ ส่งว่าสรุปผลการขายวันเนี้ยขายอะไรไปบ้างนะครับยอดรวมทั้งหมดอะเท่าไหร่นะครับ การขายนะ55นะครับขนส่ง115อะไรเงี้ยครับ ก็คือมีสรุปเข้ามานะครับ อันนี้อยู่ที่จะใช้หรือไม่ใช้ก็ได้ครับ หรือจะ Export มาเป็น Excel ก็ได้นะครับ ถ้าเป็นพนักงานทั่วไปนะครับกดออกจากระบบก่อนสมมติว่าผมล็อกอินพนักงานธรรมดานะครับ พนักงานธรรมดาก็จะเห็นแค่นี้ครับ ระบบขายสินค้าแล้วก็ระบบขนส่งครับ จะไม่แก้ไขอะไรไม่ได้ครับ ก็จะเห็นแค่นี้สมมติว่าขายของไปครับเนี่ย110 บาทใช่ไหมครับ500กดบันทึกการขายครับ กดบันทึกการขายครับเสร็จแล้วกดพิมพ์ใบเสร็จ ก็จะเห็นว่าพนักงานคนไหนเป็นคนขายครับจะขึ้นมาตรงนี้จะเห็นชื่อพนักงานครับ ตรง Telegram ก็เหมือนกันครับ ก็จะเห็นว่าพนักงานคนไหนเป็นคนขายครับ ขึ้นมาตรงนี้ พอมาที่หน้าแอดมินครับ หน้าแดชบอร์ดเนี่ยก็จะเห็นว่าพนักงานคนไหนเป็นคนขายนะครับ แล้วก็เห็นยอดสรุปการขายวันนี้การขายเดือนนี้ขึ้นมาครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับระบบ POS นะครับ แล้วก็ระบบไปรษณีย์นะครับ ที่จัดการการขนส่งนะครับพวกพัสดุของแบรนด์ต่างๆนะครับ สามารถจัดการได้เองนะครับ ถ้าสนใจตัวระบบนะครับ ก็สามารถแอด Line@ ใต้ล่างคลิปมาได้ครับ อยากจะซื้อระบบอยากจะเรียนเขียนไปเขียนโปรแกรม หรือว่าอยากจะจ้างเขียนโปรแกรมอื่นๆนะครับ ก็สามารถมาพูดคุยกันได้ครับ